ลงไหนเพื่อน
เนี่ย
ลงตีเหล็กลงตีเหล็ก
ลงไหน
ลงโดดดิโดด
เนี่ย
โดดหนังโดด
อ่า
โอ้โหสองตี้
ครับผม
ตีหนึ่ง เพื่อนสองตี้
มาลงยังมาลงยัง
มันลงแล้วมันลงแล้วมันถึง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วเอาเฮ้ยกูจะไปโดนอะไรอ่ะ
ทางโกดั งเลย ต้นเลยโกดังตรงต้นเลย กูวิ่งใส่แล้วกูวิ่งใส่แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห
เฮ้ยข้างหลัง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 โกดังใหญ่โกดังใหญ่
ไปแล้ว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 
เอา
โกดังใหญ่โกดังใหญ่ มีสองตัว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 โกดังใหญ่มีสองตัว
ไอ้โอ้ยตัวนึงไอ้โอ๊ต
ไม่ไหนแล้ว
แล้วหมดแล้ว
เฮ้ยยัง
เฮ้ยยังไม่หมดนะอย่าประมาทนะ
นู่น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 โอ้โหไวจังวะ
โอ้ยตรงเสาไฟเสาไฟตัวหนึ่ง
ไอ้พ่อนัดไอ้พ่อหนังไข่มี
ยิง
M14 ป่ะกูขอได้ไหม
โทษนะใคร
ไม่มี กูเล่นตอนนี้กูจะเล่น M4 เว้ย
มึงถืออะไรเอ๊ะมึงถืออะไรอยู่
กูถือ M60
M60 กูมี M14 อยู่
เอามาดิเอามาแลกกูดิ
หาวดิ
โอ้
อ่าหนูโดนขโมยการบ้าน
แล้วมึงถามทำ แล้วมึงถามทำ ถามตามโต๊ะติงอะไรเนี่ย
เฮ้ยใครโดนอ่ะ
กูไง
เฮ้ยข้างล่าง
มันดึงแล้วมันดึงแล้ว
แตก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 ไอโอตามไปหน่อยดิ
สองตัวสองตัว
มานี่
ไม่อยู่ครับ
เอ๊ะกูขอไอ้วอลลูกดิ
อะไรอะ
มีตึมตุ่มกองอยู่สองโลกมีสองเม็ด
thank you พอแล้ว
มึงมีเหรียญก็ไปซื้อได้นะมึงมีเหรียญมึงก็ไปซื้อได้นะเพื่อน
มี 100เดียว
เฮ้ยมีคน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง สองตัวสองตัว
ไหนตัวนึงอ่ะไหนตัวนึงหมอ
ไอ้ตัวโอ้ยโอ้ยหลังเข้าบ้าเอ้ย
ไอ้ใครรัดกู
ไม่ได้รัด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 นะ
ในบ้านสองตัวเลยสองตัวเลยในบ้านอ่ะ
บ้านไหนบ้านไหน
เฮ้ยรอมันไอ้
บ้านไหน
เฮ้ยไม่ทัน
น้องใครอีกแล้วใครอีกแล้ว
ไอ้ร้านอ่ะ
บอตี้เฮ้ยมีตัววะ
เฮ้ยมีคนขับรถมีคนขับรถมีคนขับรถ
ชนเฮ้ยซอยกูแน่ซอยกูแน่ ซอยกูแน่ชนเพื่อน
ไปแล้ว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 
กูยิงไล่อยู่กูยิงไล่อยู่
มีคนขับรถ
มาดึงมาดึงมาดึง
แตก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 
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เลย
ดึงเลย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 
แตกไหน
โอ้โหมาดึงไม่ดึง
โอ้โหเอ้ยตายหมดสไนสไนสไน
ไปดึงเอได้ไหมเนี่ย
มีเหรียญป่ะ
ไปติดตู้ชุบ
โอ้ยเหรียญมีตั้ง 2,300
ตรงไหนวะ โอ้ตู้ชุบแม่งอยู่ข้างใน
โอ้ไปดึงเลย
มีเหรียญป่ะ
ตู้ชุบแม่งอยู่ข้ามน้ำฝั่งนู้นอ่ะ
เดี๋ยวหาทางไปก่อน
ไอ
ไป
ไล่ไปเลย
เฮ้ยมันข้ามไปไม่ได้เนี่ยเฮ้ย วงก็ต้องไปฝั่งนู้นแน่เลยว่ะ
ใช่ใช่ใช่วงฝั่งนู้น
ใช่มึงยังไงมันก็ต้องข้ามไปอยู่ดีแหละ
วงฝั่งนู้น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 
หน้ามึงหน้ามึงเห็นไหมไหนนัดหน้ามึงอ่ะ
ว่ายน้ำแล้วกัน
เออไปช่วยนัดดิเนี่ยไอ้นัดเนี่ยไอ้นัดโดนอยู่เนี่ย
กูกำลังไปไง
ไปแล้ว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 
ไอ้นะโห
มันดิ
ไปคนเดียวเลยเหรอ
ที่หนึ่งต้องไป
เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยดิ
เดี๋ยวกำลังวิ่งกำลังวิ่งมันมีกี่ตัว
เนี่ย
มันอยู่ไหน
ที่บ้านเหรอเฮ้ยนั่นไงนั่นไงว่ะ
โอ้ โห นานแล้วมึงอยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้ที่เป็นหลานไอ้ที่ โอ้โหมึงเล็งอะไรกูจะเล็ง
มันดึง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 เจ็บ
ไม่อยากเป็นหลานเป็นที่รักก็ได้นะ
เฮ้ยมีหลายตัว
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงมีตัวนึง
ในบ้านในบ้านเจ็บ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 ในบ้านเจ็บในบ้านเจ็บในบ้านเจ็บ
ปาระเบิดปาระเบิดร้านเข้าไปดิ
มันออกไปข้างนอกมันอยู่นอกมันอยู่นอก
ต้นทำไม
เฮ้ยไม่โดน
สวย ต้นทำไมไม่เล่นปืนชาร์จด้วยอ่ะ
กระโดดลงน้ำไปทำไม
ต้นทำไมเล่นปืนไกลอย่างเดียวอ่ะ
กระโดดลงน้ำไปทำไม
หาไม่ทันวิ่งตามไง
แล้วอ่ะ
ต้นชุบได้อีกคนดึงได้อีกคน
ยังได้สองเลย
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย4-4แล้วเว้ยตีเรา มันก็สี่เราก็สี่เว้ย
เฮ้ยมันอยู่ตู้ชุบแสดงว่ามันอยู่ตู้ชุบดิ
เฮ้ยมันอยู่ตู้ชุบมันอยู่ตู้ชุบ
ตามมาวะ ฆ่าบ้าน ไว้
อ้าวกูได้คิวเฉยเลย
อะไรของมึงหวะมึงมารักกูทำไม
กูไม่ได้รัดกูไม่ได้รัด
ด้วยนะ
นี่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่นี่
เฮ้ยเหลือมันบ้าเหลือมันตัวเดียวป่ะ
สองสามตัวเลย
เชื่อมันดึงมาหมดเลยเหรอวะ
กูกำลังเก็บของอยู่เลย ว่าเฮ้ย
ด้านหลัง
โอ้โอ้ตัว เฮ้ย มาแล้วมาแล้วสวยเฮ้ยโอ้สวย
อ้าวชนะเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แรก ก็
สวัสดีครับ
วันนี้ตาดีลุงโบเฮ้ยทำไมบวกน้อยจังวะ
กูยังนั่งพันยาอยู่ชนะแล้วเนี่ย